สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนิดนะคะ Micro Farmer ค่ะ วันนี้ก็จะมาเอาใจคนปลูกข้าวโพดกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ปลูกข้าวโพดแล้วต้องการผลผลิตที่ น้ำหนักดีฝักใหญ่นะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ ตัวช่วยของนิดนะคะที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือจะเป็น 4T แล้วก็อะมิโนเลสนะคะ ไปฟังกันค่ะว่าตัวไหนใช้ตอนไหนยังไงเนาะ เริ่มจากนะคะ ให้นำ 4T นะคะสัก 5 ช้อนนะคะ ใส่ลงในน้ำครึ่งหรือ 1 ลิตรนะคะ จากนั้นก็ใส่ในฟอกกี้เนาะฟอกกี้แบบนี้ นะคะ หรือจะแบบไหนก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ฉีดพรมเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็นำไปหยอดลงหลุมได้เลย แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวก เพราะว่าแบบ มันจะกลัวมันเม็ดมันติดกันเพราะมีความชื้นความเปียกใช่ไหมคะ เราก็อาจจะใช้วิธีหยอดลงหลุมก่อนแล้วก็ค่อยฉีดก็ได้เนาะ ค่ะวิธีนี้นะคะก็จะทำให้นะคะ รากแข็งแรงแล้วก็สร้างใบได้เร็วขึ้นนะคะ คือถ้าใครไม่สะดวกในการใช้ฟอกกี้ฉีดพรมที่เม็ดข้าวโพดก่อนไปหยอดนะคะ ก็ให้ใช้แบบวิธี พอหยอดลงหลุมแล้วเราค่อยฉีดตามก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเดินปุ๋ยตามเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะข้อ 2 คือเราจะเริ่มใช้นะคะ เมื่อข้าวโพดอายุ 10 วันนะคะ เราก็จะเริ่มใช้ ยา สารเคมีก็ได้นะคะ หรือถ้าจะเป็นชีวภัณฑ์นะคะ นี่ก็แนะนำเป็นเชื้อ BT นะคะ หรืออะมิโนบูนะคะ ในการป้องกันนะคะหนอนกระทู้ในช่วงข้าวโพดอายุ 7-10 วันนะคะ รอบแรกเนาะ อ่ะพอจากนั้นข้าวโพดอายุ 15 วันนะคะ เราก็จะใช้ 4T นะคะ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ฉีดไปที่ทั่วต้นเลยนะคะ ก็อาจจะเน้นไปที่โคนหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ ฉีดพรมให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องแบบว่าซกจ่อจู้จี้จนฉ่ำแฉะนะคะ อ่ะจากนั้นเนี่ยพอข้าวโพดอายุ 20 วัน ทีนี้ก็ให้ป้องกันหนอนกระทู้อีกรอบนึงนะคะ เป็นรอบที่ 2 รอบที่ 2 ช่วงข้าวโพดอายุ 20 วันนะคะ ก็ให้ใช้อะมิโนบูนะคะ ในการควบคุมหนอนหรือจะใช้ สารเคมีก็ได้ที่ควบคุมหนอนนะคะ ในช่วงข้าวโพดอายุ 20 วันนะ จากนั้นนะคะข้าวโพดอายุ 30 วัน ใช้ 4T อีกรอบนึงค่ะ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 10 ช้อนต่อน้ำ 200 ลิตรนะคะ รอบที่ 3 นะคะ ก็คือรอบข้าวโพดอายุ 45 วัน รอบนี้นะคะ ให้เพิ่ม 4T จาก 1 เป็น 2 ช้อนนะคะ ก็ 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 20 ช้อนต่อน้ำ 200 ลิตรเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ช่วงข้าวโพดออกดอกเราก็งดฉีดเลยค่ะ แล้วบำรุงด้วยเลสแท็กตัวนี้นะคะ บำรุงได้ตั้งแต่มีดอกแล้วก็มีฝักทำให้ฝักใหญ่ขึ้นค่ะ